กระบี่ FC บุกชนะตราด FC ขาดลอย 3-1 ต่อหน้าแฟนบอลกว่า 3,000 คน ด้านโค้ชต๋อยขอโทษแฟนชาวตราด ส่วนโค้ชสวัสดิ์ขอนแก้ว บอกนักเตะเล่นตามแท็กติกตนชนะ ส่วนกองเชียร์ชาวตราดบอกโค้ชต่อยต้องพิจารณาตัวเอง วันพบปตท.ระยองแพ้อีก และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
กระบี่ FC บุกเฉือนชนะตราด FC คารัง 3-1 การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน ระหว่างตราด FC และกระบี่ FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด โดยการแข่งขันเริ่มขึ้นในเวลา 17 นาฬิกา เริ่มต้นการแข่งขันตราด FC ใช้สูตรการเล่นแบบ 4-3-3 และเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน แต่เป็นกระบี่ FC ที่ทักทายด้วยการเปิดเกมบุกและยิงประตู 2 ครั้งในนาทีที่ 2 และ 3 แต่ไม่เข้ากรอบจากนั้นตราด FC พยายามตั้งเกมบุกมาบ้าง แต่ยังควบคุมลูกไม่ดีนัก ทำให้ไม่สามารถครองเกมได้มากนัก และเปิดเกมบุกได้ไม่ต่อเนื่อง แต่กระบี่ FC กลับทำเกมได้ดี และในนาทีที่ 10 สุภกรนักเตะของกระบี่ FC ได้ลูกจากเพื่อน แล้วหลบกองหลังตราด FC แล้วยิงลูกเข้าไป ซึ่งทำให้กระบี่ FC นำตราด FC ไป 1-0 และหลังจากที่ตราด FC เสียประตู ตราด FC พยายามเปิดเกมบุกเพื่อแก้เกมคืน แต่แก้ไม่ได้ เนื่องจากนักเตะหลายคน เช่น ปิยชาติศรีมะเรือง พิมพ์วิทย์ทองนิธิโรจน์ ไตรรงค์แก่นจันทร์ และดักลาสโคโบ เล่นบอลผิดพลาด ทำให้ไม่สามารถลำเลียงบอลไปยังแดนกระบี่ FC ได้ ขณะที่กระบี่ FC เปิดเกมบุกเข้ามาแต่ละครั้งก็มีโอกาสทำประตูได้เช่นกัน ทำให้แฟนบอลตราด FC ไม่พอใจโค้ชและฟอร์มการเล่นของนักเตะ จึงโห่ร้องตะโกน ด่าทั้งนักเตะและโค้ชที่สุดโค้ชตัดสินใจส่งจิราวุฒิสารนันท์ลงในนาทีที่ 35 และให้พิมพ์วิทย์ทองนิธิโรธออก และเพียง 2 นาทีเท่านั้นลาบี้และธินกรอสุรินทร์เล่นบอลชิ่งกันธินกรได้ลูกมาจากด้านหลัง และโยนมาหน้าประตู จิราวุฒิสารนันท์กระโดดโหม่งลูกเข้าประตูตีเสมอให้กับตราด FC ในนาทีที่ 37 อย่างไรก็ตามทีมตราด FC ยังเล่นไม่ดีขึ้น กลับถูกทีมกระบี่ FC ตอบโต้ด้วยการตั้งเกมบุกขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขัน กรรมการทดเวลาในครึ่งแรก 3 นาที และในนาทีที่ 1 ของการทดเวลาในครึ่งแรก เรเน่ มิเชล ผู้เล่นกระบี่ FC ยิงประตูที่ 2 ให้กับทีม และอีก 1 นาทีต่อมาจอห์นแมรี่ ยิงประตูปิดท้ายในครึ่งแรกอีก 1 ประตูให้กับกระบี่ FC ขึ้นนำตราด FC เป็น 3-1 เกมในครึ่งหลังตราด FC เปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยส่งธนาวุฒิลันละนา แทนไตรลงแก่นจันทร์เพื่อเปิดเกมบุก ซึ่งหลังจากเขี่ยลูกตราด FC เปิดเกมบุกใส่กระบี่ FC ที่หันมาตั้งรับและใช้จังหวะโต้กลับเร็วปรากฏว่าได้ผล ตราด FC สามารถทำเกมหน้าประตูกระบี่ FC ได้อย่างต่อเนื่อง แต่จังหวะการทำประตูยังไม่คม แม้จะมีบางจังหวะที่กระบี่ FC ผิดพลาดก็ตาม แต่เกมของตราด FC ก็ยังไม่ดีขึ้น ขณะที่กระบี่ FC พยายามใช้จังหวะโต้กลับเพื่อตอบโต้แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ และยังมีการทำฟาวล์ด้วยกันทั้งสองทีมมากกว่า 20 ครั้ง และมีนักเตะของกระบี่ FC ได้รับใบเหลืองถึง 3 คน ที่สุดแล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ตราด FC แพ้ในบ้านต่อกระบี่ FC 1-3
นะครับสำหรับจังหวัดตราดครับองค์การ
ตามเป้าหมายอาจารย์
ตามเป้าหมายไหม
บริหารส่วนจังหวัดตราด
ก็โอเคอะเด็กมันเล่นได้ตามแผนเพราะว่า
วิทยาลัยเทคนิคตราดนะครับแล้วก็โรงเรียนกีฬาจังหวัดตราด CP
ผมต้องการเล่นต้องการว่าแล้วเล่นเล่นเร็วกลับมาต้าน
คุณกรศักดิ์อยู่สุขครับตราดอินเทอร์เน็ตครับ
ก็เคยบอกให้สัมภาษณ์วันนั้นว่าไม่มีการเล่นรับ
คุณสมศักดิ์วาริการ
กระบี่ไม่จังหวะมันได้ก็โอเคแต่เด็กทุกคนขอชมทำหน้าที่ได้เต็มที่
นะฮะคุณประสงค์ชัยราช คุณเจริญชลาลัยนาเกิดมณี
ไม่รับแค่ 3 ส่วน 4ของสนามแล้วรับแล้วโต้มันเป็นเทคนิคเกมของผมวางไว้อยู่แล้วถ้านำก่อนผมจะเล่นอย่างนี้
คุณสุจินต์ประพฤติกิจนะครับจาก AIA สยามโตเคมเซอร์วิสจำกัดครับ
ถ้ามองตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นไปตามแผนที่ทางโค้ชได้วางไว้
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด
ใช่วันนี้ขอชมเด็กมากเด็กทำตามเทคนิคได้เกือบ 100%เต็ม
ธนาคารแสงฟ้า อลิอันอยุธยาประกันชีวิต
ขอชมจริงเพราะผมซ้อมมาอย่างนี้จริง
บริษัทตราดทำไม้จำกัด
อาจารย์เห็นไหมว่าวันนี้
สจธนพงศ์ปรีดา
กองเชียร์ตราดจะไม่ได้เชียร์ทีมตราดเท่าไหร่เลยแต่กลับไปเชียร์ทีมกระบี่ด้วยก็ด้วยซ้ำตรงนี้ว่าอย่างไร
สุทธิจิตสจสุภวัฒน์ ริมวานิชนะครับสจพรามมุกดาสนิทครับ
เข้าใจ ผมก็มีความสงสัยอยู่ในใจเหมือนกันที่จริงกองเชียร์ตราดค่อนข้างจะเยอะนะ
สมทวินอ้างกี้น้ำมันเหลืองตราต้นโพฮะ
ค่อนข้างจะน่าจะเชียร์บอลที่
น้ำปลาพรพิมลพามูโด
บุคลากร ทีมตัวเองมากกว่า แต่นี่ก็สงสัยเหมือนกัน
กำนันชูชีพเลี้ยงถนอมครับ
ไม่ขอวิจารณ์กันไม่มีความเห็นอะไรกันแปลกใจเหมือนกัน
ห้างสกัดเทพวิไล ห้างสกัดเพชรเมืองตราดตราด
เกมต่อไป
ก็ผมว่า ก็คงมีความมุ่งมั่นเยอะอะไรเงี้ยก็คง อยากจะทำให้ดีที่สุด จนกลายเป็นความกดดันมากกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับเขาว่าเขามาเนี่ยเขายิงประตูเรา3ครั้งเป็น3ประตู ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในเกมรับ ซึ่งเราเสียประตูผมว่าเราเสียประตูง่ายเลยทำให้เราเล่นยาก ก็ส่วนหนึ่งก็คงจะต้องเอากลับไปแก้ไขเพราะปกติเราก็น่าเห็นใจครับเพราะว่านักเตะทุกคนก็มุ่งมั่นแล้วก็ สู้กันเต็มที่แล้วแล้วก็ ถือว่าเขาก็ซ้อมมาเต็มที่แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยมัน เขาก็พยายามทำให้ ดีที่สุด ผมก็ขอชมเขาว่าเขาก็สู้เต็มที่แล้ว ก็ทั้งหมด มันผมเองก็ คิดว่าผมและทีมงานก็คง นำกลับไปแก้ไข ครับ
หลังจากจบเกมการแข่งขัน2นักเตะได้ให้สัมภาษณ์กับตราดทีวีดังนี้
ก็ รู้สึกเป็นการกดดันธรรมดาครับเพราะว่าเรามาแข่งนอกบ้าน แต่เชื่อมั่นว่าพวกเราจะเป็นแชมป์ครับ
ครึ่งหลังนี่ทำไมเกมมันเปลี่ยนไป
ครึ่งหลังก็เพราะว่าเทคนิคของโค้ช ก็ส่วนมากเราจะตั้งรับและโต้กลับเพราะว่าทางเจ้าบ้านเขาต้อง บุกเราแน่นอน
ก็ ไม่เสียดายครับเสียใจเลยครับ เรา เล่นไม่ได้ตามที่ซ้อมมาอาทิตย์ คือ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ ทั้งหมดเลยครับครับผมเล่นกันได้ไม่ดีก็เรายอมรับ ความรู้สึกที่ ตรงนี้มันเกิดขึ้นมาอย่าง ก็อย่างที่เห็นครับเราพอเราได้ประตูขึ้นมา แล้วเหมือนกับโมเมนตัมมันจะเปลี่ยนทางเราแต่มันไม่ใช่ครับมันเกิดช็อตไป อีกอย่างเลยทำให้เสียประตูครึ่งแรก เหมือนกับเหตุการณ์เดิมๆครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับแล้วก็ไปปรับปรุงต่อไป
ขณะที่กองเชียร์ชาวตราดได้สอนถึงความรู้สึกของตนเอง ฝากไปถึงโค้ชตราด FC ว่ามีการควรเปลี่ยนแปลงและแก้เกมในครั้งนี้
ก็อยากฝากโค้ชต่อยนะครับ ว่ากรุณาทำทีมให้ดีหน่อย ดูลูกเกมหน่อยครับ ถ้าว่ามันไม่ดีนัดสองนัดนี้ก็น่าจะพิจารณาตัวเองออกไปได้นะครับ เพราะโค้ชอ่อยก็ไม่ผิดอะไร โค้ชอ่อยก็ทำมาก็ทำมาดี ท่านเล่นแต่เกมรับ ท่านไม่เล่นเกมรุก
ครับขออนุญาตนะครับแฟนคลับนะฮะเดี๋ยวสักครู่ค่อยลงมานะครับเดี๋ยวให้นักกีฬาของทีมเยือนได้เข้าห้องพักก่อนนะครับ
ลูกเกมก็แก้ไม่ดีเลยนะครับ จะเอาใครกลับมาก็ กรุณาพิจารณาในทีมงานชุดสตาฟโค้ชด้วยนะครับ
ค่อยลงมานะครับขอลายเซ็นหรือว่าถ่ายรูปกับนักเตะของเรานะครับ
กองเชียร์เราเชียร์เต็มที่สนับสนุนทีมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
นะฮะโอเครอสักครู่ครับนะฮะ
ก็โปรดเล่นให้เต็มที่ให้คุ้มกับค่าเหนื่อยค่าแรงที่ให้มานะครับ ก็นักกีฬาเรารู้สึกว่าเล่นเหนื่อยไปแล้วโค้ชเราไม่มีการแก้เกม ในจุดที่ว่าแก้จุดไหนที่ควรจะแก้เกมไม่ยอมแก้ คือเราจ้างท่านมาแก้เกมแล้วท่านมานั่งดูเฉยๆอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องเกมกลับมาแล้วครับ แต่ของเราเสียสมาธิช่วงท้ายเกมไปนิดนึงลูกตุกติกลูก ขุกขิกขึ้นมาเนี่ยเสียสมาธิในท้ายเกมไปนิดนึงครับ ของเราโค้ชมันต้องสมควรจะแพ็คแล้วตีเสมอหมดจะหมดเวลาอยู่แล้ว ก็มัน ไม่ใช่เกมนี้เกมเดียวนะครับตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยมันผิดมาทุกเกมเลยครับเริ่มต้นตั้งแต่เกมแรกมาทุกนัดเลยกับท่าเรือก็ไม่ใช่ กับท่าเรือวางแผนก็ไม่ถูกให้อยู่จนถูกใบแดง บอลเราเสียประตูทุกนัดเลย บอลเราเล่นในบ้านก็ช่างนอกบ้านก็ใช่เราเสียประตูทุกนัดเราเน้นเกมรับกลางเราหายตลอด กองหน้าเราก็ไม่ใช่เติมเต็มที่เปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนไม่ถูกจุดตอนนั้นโค้ชควรจะพิจารณาแท็กติกในการทำทีมหน่อยนะครับเพราะ ตอนนี้ดิวิชั่นหนึ่งนะครับไม่ใช่บอลอบตครับผม
คือจริงๆเนี่ย บอลเราเตะในบ้านนะครับ เราคือตราด FC เราเชียร์ที่ตราด FC ไม่ใช่เชียร์ที่ตัวนักเตะ เชียร์ที่ความเป็นตราด FC แต่ทีนี้ว่า
ใครมี
บางตัว
อะไรจะพูดนะครับเชิญเลยครับ
เช่นกองหลัง
ขอฝาก
เวลาเขาคอสมาแทนที่จะดันขึ้น
ความถึงดร. วิชิตด้วยนะครับ
แต่เขายืนอยู่เฉยๆครับ
กรุณาให้เชียร์ ส่งเสียงได้ในอัฒจันทร์มีหลังคาสังฆทานนะครับ
คือ นัดนี้
เสียตังค์ซื้อตั๋วเข้ามานะครับ VIP ไม่ได้เสียตังค์
ตราด FC แพ้สิงห์ท่าเรือโอเคเราไม่มายเราถือว่าเราสู้เขาไม่ได้จริงแต่นัดนี้บอลมันสูสีมันผิดที่การวางหมาก
ฝากด้วยนะครับ
กองหลังกองกลางไม่มีเลยครับกองหลังโยนขึ้นไปหน้า แล้วหน้าก็ มันไม่รู้จะแบบว่า เขา คือหลังเขาก็แน่นก็ยอมรับคือกระบี่เขาก็แน่นแน่นแน่นเหมือนกัน ทีนี้ว่า เราเองมาผิดพลาดตรงที่ว่าเกมรับของเราเราเสียประตูเยอะ แล้วก็ หลังเราหลวมกลางไม่มี
แล้วกลางหายเลย
ใช่ ครับ
กลางหาย
จาก ไม่จากที่เราดูก็จะเสียเบอร์ที่27ถ้าเยอะ
ใช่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 ถูกถูกครับ
ใช่ไหม ปีกขวาซะเยอะ
ถูก
ตรงนี้คิดว่าเราจะมีการแก้อะไรกันบ้างไหม
คือผมเป็นคน เชียร์บอลครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่โค้ช ผมมองว่า ถ้าบอลมันออกมาในลักษณะแบบนี้
เปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย
ใช่
เปลี่ยนทุกอย่างเลย
โอเคโอเคครับผม
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
ขอเจริญพรญาติโยม ที่ชมรายการธรรมะในวันนี้ทุกๆท่าน วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง ก็คิดว่าชาวสวนชาวไร่ชาวนาของเรา ในแต่ละวันนี้ก็คงจะหนักใจในเรื่องของราคาข้าวของอยู่เหมือนกัน ราคาของบางคนเนี่ยก็บอกว่าแหมฉันก็เหนื่อยเกือบตายนะท่านนะ เงาะแต่ละปีกว่าจะได้แหมมังคุดแต่ละปีแงนคอเนี่ยใครไม่เคยไปเก็บมังคุดเนี่ยไม่รู้เราไอ้แงนคอแล้วน้ำมังคุดมันย้อยใส่ตาเนี่ย มันเป็นยังไง แต่สุดท้ายฉัน ก็คุมราคาเองไม่ได้นะท่าน ทำเกือบตายแต่สุดท้ายคนที่มาชี้ราคาก็คือพ่อค้าคนกลางทั้งหมด ก็หนักใจ ยางพาราก็เหมือนกันขายน้ำยางเขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะเปอร์เซ็นต์เท่านี้ฉันก็เชื่อเขานะซึ่งฉันก็ไม่มีมาตรฐานวัดว่าจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยาง มันคือยังไง อะไรคือมาตรฐานที่ถูกต้อง ก็เลยไม่กล้าที่จะขายน้ำยาง ก็เลยไปทำขี้ยางพอไปทำขี้ยางขายปั๊บในส่วนของการอนุรักษ์ธรรมชาติก็ทราบดีว่าน้ำกรดหยอดลงไปมันก็รดต้นยางบ้างอะไรบ้างดินก็ขาดความสมดุล ประเทศญี่ปุ่นนะแผ่นดินไหวแต่เมืองไทยแผ่นดินก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วบอกแย่ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้น บางทีเพราะปุ๋ยเคมีนะเพราะน้ำกรดเพราะอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ รู้สึกว่าแผ่นดินบ้านเราไม่ค่อยจะดี นี่คือคำบ่นของญาติโยมหลายๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร จริงๆนั่นก็คือความทุกข์ละโยมเป็นธรรมะข้อแรกในอริยสัจสี่ ที่เป็นความจริงที่ใครๆก็ต้องเจอกันในเรื่องของทุกข์ ทุกข์ไม่สบายใจไม่สบายกาย ไม่มีเงินใช้ก็ไม่สบายกาย ไม่มีเงินใช้อยากได้แต่ไม่อยากแต่ได้ไม่สมใจอยากก็ไม่สบายใจ ข้อนี้ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักสาวหาเหตุ เหตุมาจากไหน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสประโยคหนึ่งว่า ถ้าเราติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันจะเป็นยังไงโยม เม็ดต่อไปก็จะผิดตามถูกต้อง เม็ดต่อไปจะผิดตามเพราะติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปมันก็จะผิดเป็นกระบวนการไปเรื่อย ฉะนั้น ถ้าอยากจะให้ชีวิตถูกต้องต้องเริ่มจาก ความถูกต้องในเบื้องต้น กระดุมเสื้อเม็ดแรก กับรังดุมเม็ดแรกที่ควรจะอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือความคิดคิดให้ถูกซะก่อน นะถ้าเราคิดถูกเอ๊ะทำไมเขาถึงมากดราคาเราได้ เพราะเราขายแบบตัวใครตัวมันหรือเปล่า มีการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อน ขายกันแบบชัดเจนเป็นองค์กรเป็นสหกรณ์ไหม พอสืบสาวดูเฮ้ยอ๋อมันจากสาเหตุนี้ส่วนหนึ่งละ สอง ทุเรียนอ่อนเกินไปเอามาขายแหมก็เห็นแก่ตัวแล้วเกินในขอต่อว่าสักนิดนึงเลยโยมบางคนเนี่ยทุเรียนอ่อนแล้วก็เอามาขายกันก็ดูซิไปทำชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนกันทั่วไปหมด นะคนที่ทุเรียนดีๆออกมารุ่นหลังๆก็ขายไม่ค่อยจะออกราคาก็ตกนะไปเทกันสามแยกปากแซงเต็มไปหมด นี่ ถ้าหากว่าสาวหาเหตุของทุกข์ในอริยสัจสี่ทุกข์ของชาวสวนในราคาพืชผลตอนนี้ชั่วโมงนี้ คือการเห็นแก่ตัวของคนบางคน ขอบอกก่อนนะโยมนะใครที่ค้าขายพืชสวนโดยที่ทำเหมือนที่อาตมากล่าวเมื่อสักครู่นะ ทำบาปกรรมกับครอบครัวอื่นอีกเยอะแยะมาก ก็คือทำให้เขาเดือดร้อนเป็นกระบวนการ นะแล้วก็ทำให้พ่อค้าคนกลางมีความโลภมากมากขึ้นมันก็เป็นกระบวนของความทุกข์ที่ไม่รู้จักจบนั่นแหละ ก็ต้องขออภัยที่กล่าวอย่างนี้ไปจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระปากจัดไปด่าใครว่าใครคือพูดตามเหตุตามผล ประการต่อมาก็คือ เมื่อเราคิดถูกแล้วว่าเอาละต้องรวมตัวนะต้องมาผลิต พืชผลของเราให้มีคุณภาพ นะแล้วก็ค้าขายกันไป ในส่วนนั้นนะค้าขายกันไป ก็คงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ดำเนินไปให้ถูกต้อง เหมือนกับคนคนหนึ่งไปหาหมอ หมอครับผมเป็นอะไรก็ไม่ทราบเอาเป็นอะไร จับหัวไหล่ก็เจ็บจับหัวเข่าก็เจ็บจับปลายเท้าก็เจ็บจับจมูกก็เจ็บจับหัวเจ็บเจ็บไปหมดเลยหมอเจ็บทั้งตัวจับตรงไหนเจ็บตรงนั้น หมอตรวจละเอียดละออ ทราบไหมอยู่หมอบอกว่าเป็นยังไง หมอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นอะไรครับหมอ นิ้วคุณหัก พอนิ้วคุณหักคุณจับขาคุณก็เจ็บจับหัวก็เจ็บจับหัวเข่าเจ็บอย่าว่าแต่จับตัวคุณไปจับเสาไฟฟ้าก็เจ็บ ความเจ็บทั้งโลกคุณจับทั้งโลกคุณเจ็บทั้งโลกมันเจ็บมาจากจุดเดียวคือนิ้วคุณ ตามหลักของศาสนาก็เช่นกันคือ ความทุกข์หลากหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกข์เพราะพ่อแม่แยกทางกัน นะทุกข์เพราะเงินไม่พอใช้ ทุกข์เพราะถึงสิ้นเดือนก็ต้องไปจ่ายหนี้จ่ายเครดิตอะไรเขาโอ้โหมันทุกข์สารพัดทุกข์หลากหลายสาขา มันมาจากจุดเดียวคือใจ ที่ยังเข้าถึงคำว่าเพียงพอไม่พบ สาวหาเหตุให้เจอ ในทุกๆปัญหามีส่วนปลีกย่อยยังไงบ้าง ก็หาให้พบ เมื่อเราหาพบแล้วแล้วก็ไปเกาให้มันถูกจุดเสียนะถ้าเกาถูกจุดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะก็คือรู้ว่าเอานิ้วหักแก้ปัญหาที่นิ้ว ปัญหาของพืชสวนราคาตกเกิดจากการไม่รวมตัวกันขายหรือว่าพืชผลผลิตมาด้วยคุณภาพไม่ดีเอาก็แก้ไขเสีย ปัญหาของการไม่เงินทองไม่พอใช้ ก็ไปอย่าติดหนี้ติดสินมากเกินไปนักก็จบแล้ว ปัญหาก็จะเบาลงอาจจะไม่จบทีเดียวแต่เบาลงได้มาก นะเหมือนกับคนนะสามีตายก็ขุดหลุมฝังศพสามีเรียบร้อย ก็ไปนั่งพัดหลุมศพพัดหลุมศพพัดไปพัดมา คนก็เข้าไปถามไอ้เจ๊เป็นอะไรนั่งพัดหลุมศพ คือทุกคนก็หลายคนผ่านมาก็คิดนะแม่คนคนนี้ดีนะสามีตายแล้วยังมานั่งพัดไม่ให้แมงวันมันตอม บางคนก็คิดว่า ยายคนนี้นี่ถ้าจะเพี้ยนซะละมั้ง ผัวตายแล้วมานั่งพัดหลุมศพมันจะเกิดประโยชน์อะไร แต่คนไม่เคยเข้าไปถาม มีอยู่คนหนึ่งไปถาม นี่เธอ มานั่งพัดหลุมศพทำไมเนี่ย ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอะไรทราบไหม เขาบอกว่า สามีสั่งไว้ก่อนตาย สั่งไว้ว่าถ้าฉันตายแล้วถ้าหลุมศพฉันยังไม่แห้ง ห้ามมีผัวใหม่ ฉันก็เลยนั่งพัดให้มันแห้งไวขึ้นนะจะได้มีใหม่สักที คือถ้าคนคิดไปเองมันก็อย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างแต่จริงๆแล้วอาจจะจากสาเหตุนี้นะคิดในอีกมุมหนึ่งเสีย ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทุกท่านอาตมาภาพก็ อนุโมทนาในบุญที่ ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างต่อพระพุทธศาสนาและทุกๆศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูเต๋าเราจื้อโซโรเตอร์ทุกลัทธิทุกศาสนา พยายามเน้นย้ำให้คนเป็นคนดีเป็นความดีที่หลากหลายก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักการของศาสนาของตนด้วยความถูกต้องเราจะพบกับความเจริญได้ไม่ยากนัก เจริญพร
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 90 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้สังคมศาสนาวัฒนธรรม โดยมี 6 โรงเรียนในอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมโครงการ ที่ห้องประชุมโสตศาสนศึกษาโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายสำเนาบุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม เป็นประธานอบรมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีคณะครูอาจารย์ จากโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดตราด และในอำเภอคลองใหญ่จำนวน 16 โรงเรียนเข้าร่วม โดยมีดร.ฉัตรแก้วภาวิเศษ และดร.มุทิตาแพทย์ประทุม มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า 70 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดตราดให้เพิ่มสูงขึ้น และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เทคนิคการสอน ตลอดจนหลักการสอน ที่ให้ผลเชิงบวกแก่เครือข่ายโรงเรียนมัธยมในจังหวัดตราดนายสำเนากล่าวว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ดังกล่าวเข้ามารับการอบรม เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการจัดการสอน และให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ไขปัญหา รวมถึงการใช้เทคโนโลยี และมีทักษะชีวิต ซึ่งจะส่งผลให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรต่อไป กลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลคลองใหญ่รวมตัวจัดงานพบเพื่อนเก่าเล่าความหลังครั้งที่ 3 ทำกิจกรรมและตั้งกองทุนให้โรงเรียนนายล้างบัวรอยกรรมการผู้จัดการบริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัดศิษย์เก่าและประธานศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่เปิดเผยว่าหลังจากที่ตนเองได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานศิษย์เก่าของโรงเรียนอนุบาลคลองใหญ่จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อพบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนๆที่ไม่ได้พบกันเป็นเวลานานแต่ปีนี้จะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งเพื่อรวบรวมเพื่อนๆให้ได้มากที่สุด นายลังกล่าวว่าตนเองเคยเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งมีการเปลี่ยนชื่อและมีการปรับการเรียนการสอนมาหลายครั้งแล้วแต่หลังจากจบการศึกษาก็ได้ไปศึกษาต่อและทำงานซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจที่มั่นคงและมีความเป็นอยู่ที่ดีจึงต้องการกลับมาช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะโรงเรียนจึงอยากฝากถึงเพื่อนๆทุกคนให้มาร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายและครูผู้สอนก็จะได้เดินทางมาร่วมงานด้วย พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน กับมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้ว โดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกรรโชกแรงบางแห่ง10%ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร และในระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง ชาวสวนผลไม้ควรตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ ที่ผูกยึดและค้ำยันกิ่งให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรง เพื่อป้องกันกิ่งฉีกหัก ต้นโค่นล้มเมื่อมีลมแรง นอกจากนี้ปริมาณฝนจะไม่มากนัก เกษตรกรควรดูแลให้น้ำเพิ่มเติมแก่พืชไร่และพืชสวนอย่างพอเพียง รวมทั้งป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูด ซึ่งจะดูดน้ำเลี้ยงทำให้พืชทรุดโทรมได้
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night